มวยไทยแพ้ยับแถมโดนแฟนมวยสวดเละ หลังจากจบแมตช์นี้เราอาจจะได้เห็นนักชกกุนขแมร์ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้
សងស្នាមពីសហុយទាត់ក្រោយពីសហុយគេចផុតពីកែណាបាច់របស់
การแข่งขันศิลปะการต่อสู้รายการ เค เอ เอส Fight Six ที่สนามโอนสเตเดียมในกรุงพนมเปญระหว่างมวยไทยพบกุนขแมร์มีทั้งหมด เจ็ด คู่ ผลปรากฏว่ามวยไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับกุนขแมร์ไปถึง สี่ คู่ เสมอหนึ่งและชนะเพียงแค่ สอง คู่เท่านั้น โดยการชกรายการนี้มีคู่เอกคือก้าวหน้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ยอดมวยที่จัดว่ามีชื่อเสียงในประเทศไทย มีผลเสมอกับเมียนซกงัด นักชกกัมพูชาเมื่อจบการแข่งขัน ขณะที่แฟนเพจ Facebook เวิร์ดกุนขแมร์โปรโมชั่น ได้นำคลิปการแข่งขันรายการนี้ที่นักชกไทยพ่ายแพ้ต่อนักชกกัมพูชา พร้อมแท็กไปถึงชาตรีสิทธิยอดธงโปรโมเตอร์ดังแห่งศึกวันแชมเปี้ยนชิพ ที่มีการมอบค่าตัวราคาหลักล้านบาทต่อไฟให้นักชกว่า ควรนำนักสู้กุนขแมร์เข้าสู่สังเวียนดังกล่าวได้แล้ว เมื่อคลิปดังกล่าวได้ถูกโพสต์ลง ก็มีแฟนมวยชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นไปทางเดียวกันเช่น เราเป็นอันดับหนึ่งของโลก ต้องเอามวยเขมรไปต่อยมวยวัน จะเสมอกันได้อย่างไรเมื่อมวยไทยโดนพวกเราเตะเหมือนเตะหมา รับคำท้ากุนขแมร์สู้มวยวันสักทีจะได้รู้ว่าเราเหนือกว่า อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีนักชกชาวไทย อย่างก้าวหน้าที่เคยโพสต์ว่าการไปชกครั้งนี้ไปเพื่อปกป้องมวยไทย เนื่องจากโดนกระแสโซเชียลติติงว่าไม่ควรไปชก เดี๋ยวอาจจะถูกมองว่าเป็นการสนับสนุนกุนขแมร์ก็ได้ ด้านแฟนมวยชาวไทยต่างแสดงความคิดเห็นหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่จะมองว่านักมวยไทยกลายเป็นบันไดสำหรับโปรโมทกุนขแมร์ไปแล้ว สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของแอด แอดคิดไว้สองอย่างนะครับ อย่างแรกคือนักมวยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับกติกาของเขา อย่างที่สองก็เพราะทุกอย่างเป็นของเขา คือสถานที่ก็เป็นของเขา กรรมการก็เป็นคนของเขา คนนับคะแนนและคนตัดสินก็เป็นคนของเขา เราจะเห็นได้ว่าสี่คู่เราที่แพ้เราแพ้คะแนนนะครับ เราไม่ได้แพ้น็อกเลยสักคู่ และคู่เอกระหว่างก้าวหน้ากับซุปตากุนขแมร์ที่เสมอกัน แอดดูแล้วมันขัดขัดตาไปหน่อย ยังไงหรอครับ ก็ลองมาชมไฮไลท์ไปพร้อมๆกันเลย
ក្រោយពីសហុយគេចក្រោយរបស់យើងហើយបងប្អូនថ្មីថ្មីស្អីអើយស្វាគមន៍ដោយទៅមួយជើងម្នាក់ ទាត់ក្រោមកៅណា
เพื่อนๆดูจบแล้วคิดเห็นกันยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ